เฉลิมชัย มอบสปก. 4-01 เกษตรกรอุดร ตั้งเป้าปีนี้ 12,500 ไร่ ดร.เฉลิมชัยศรีอ่อน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ลงพื้นที่พบปะเกษตรกร และมอบหนังสืออนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดิน หรือสปก. 4-01 ให้แก่เกษตรกร 10 อำเภอ ในจังหวัดอุดรธานี จำนวน 200 ราย 200 แปลง เนื้อที่ประมาณ 1,700 ไร่ เพื่อให้เกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดิน ได้รับสิทธิ์ทำประโยชน์ในที่ดินได้ โดยชอบด้วยกฎหมาย ดร.เฉลิมชัยกล่าวว่าการทำเกษตรกรรม ปัจจัยที่สำคัญที่สุดคือที่ดิน แม้ว่าประเทศไทยได้ขึ้นชื่อว่าเป็นประเทศเกษตรกรรม มีประชากรส่วนใหญ่เป็นเกษตรกร แต่ยังมีประชาชนอีกจำนวนมากที่เข้าไม่ถึงที่ดิน และต้องการที่ดินทำกินกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรือสปก.จึงได้จัดหาที่ดินและนำที่ดินมาพัฒนาศักยภาพของพื้นที่ให้พร้อมและเหมาะสมต่อการทำเกษตรกรรม ทั้งด้านแหล่งน้ำ สาธารณูปโภค และโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นต่อการครองชีพ โดยมีเป้าหมายให้เกษตรกรมีคุณภาพชีวิตที่ดี หลุดพ้นจากความยากจนอย่างถาวร ทั้งนี้จังหวัดอุดรธานีได้ดำเนินการจัดที่ดินให้เกษตรกร ซึ่งในปีงบประมาณ 2565 มีแผนงานจัดที่ดินให้แก่เกษตรกรจำนวน 1,760 ราย 1,760 แปลง เนื้อที่ประมาณ 12,500 ไร่